เป่าประกาศมั่วซั่วนะพี่บอกก่อนเดี๋ยวอันนี้ไปเป่าประกาศมั่วซั่วนะมึงต้องบอกอันนี้ให้เคลียร์นะ
เหยียบไว้เป็นความลับเลยนะ
ถ้ามึงให้อันนี้เก็บไว้เป็นความลับยังไงก็ไม่มีหรอกความลับอ่ะอันนี้ชอบพูด มึงต้องบอกว่ามันไม่ใช่กับสิ่งที่อันนี้คิดมึงต้องบอก
พี่โปโลพูดอย่างนี้หมายความว่าไงหรอ
ก็เวลาพี่บอกความลับอะไรอันนี้ไปอันนี้ชอบเอาไปพูดหมดเลยอ่ะ
ไม่พูดเลยนะ
เอางี้เดี๋ยวเอางี้ให้
เรื่องที่พี่โปโลโซ่พี่วิลเลียมนี่ก็ไม่เคยบอกใครนะ
อันไง ว่าแล้ววาวเปิดโลกเปลี่ยน
นี่ขนาดไม่ได้พูดนะ
ฮะ
เปล่า
ชัดเลย ถูกแล้วแหละที่ข้าต้องระแวง
อะไร ไม่วินมึงฟังพี่ดีนะก่อนหน้านี้อันนี้ไปบอกวิลลี่ว่า
พี่กินไอติมกันไหมครับ
อะไรนะครับ
กินไอติมไหมครับ
กินครับกิน
500ครับ
เหมาเลยได้ไหมครับเหมาเลยได้ไหมครับ
กี่แท่ง กี่แท่งได้ครับได้มาวันนี้
โอเคครับ วินเอานี่น้องพี่เหมาให้ละวินไปเอาไอติมดิ
ได้จ้ะ
ไปกินไอติมกันดีกว่า
พ่ออยู่ว่าผมก่อนก็ได้
เดี๋ยวคนที่เอาไอติมให้น้องผมขอเป็นผู้ชายนะครับน้องผมอยากรับไอติมจากผู้ชาย
ไหนครับไหน
เนี่ยครับวินชื่อวิน
คืออะไรนี่พี่ชายเรา
สวัสดีครับวิชาตัดผมไหม
เลข
รู้เท่าไหร่กูไม่รู้แล้วกูมีผมแล้ว
เอากี่แท่ง
เลข67ครับ
มีกี่แท่งครับเอาหมดเลย
กี่แท่งครับเลข67เอง
ไปละเดี๋ยวไปทำงาน
เอา3แท่งพอครับ
อยู่อย่างนี้ป่ะ
โอ้เกิน
คืนนี้เป็น
ไอดี18
ไดโนเสาร์เหรอ
ลุงก็ปีไปไหนลุง
หลาม มึงแหลมนะมึงแหลมนะ มึงแหลมนะ
1,500ครับ
มึงเรียกหมอมาเลยนะ
โลครับไอติมครับไอติม
เอา
ไอติม3 ไอ5อันครับ เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
พี่จ่ายเงินยังครับ
เพื่อนแกถ่ายรูปผม
ได้
วินทำอะไร
แกถ่ายให้ผมแบบหล่อๆ
เจ๊
วินทำอะไร
แบบหล่อเลย
ซื้อไอติมจ้ะพี่ชายลองเนี่ยเดี๋ยวค่าจ่ายเงินให้ก็ได้เลขอะไรนะครับ
เพื่อนได้เพื่อนผมกด
เดี๋ยวเจ๊จ่ายให้มาวิน
เฮ้ย
ไม่เป็นเพื่อนนะไป
พูดเท่าจ่ายยังครับ
เรียบร้อย วิน
เท่าไหร่จ้าของไดโนเสาร์
วินเจ้าของมาหาแล้วน้อง
นี่เพื่อนท่านี้
กระเป๋า1803ครับ
อะไรนะพี่
เท่าไหร่นะ
เที่ยวเพื่อน
เดี๋ยวแฟนเขาจะจ่ายให้ครับเดี๋ยวแฟน
3แท่ง 1,500 ครับ467
เท่าไหร่นะคะ
แฟนเขามาจ่ายให้แล้ว
1,500ค่ะ
แท่ง 1,500
ไม่3แท่ง 1,500
เฮ้ยมึงกวนตีนเหรอ
เลขอะไรจ๊ะ
467
มึงกวนตีนกูเหรอ
เจ๊ทำไม
467เนาะ
จังเลยเจ๊ข้างล่าง
03ครับ
อะไรนะครับ
ไอดี467ใช่ไหม
ใช่ทำไมบวมจังครับข้างล่าง
อ้าว อ๋อมันเป็นกรรมพันธุ์เจ๊จ้ามันบวมแล้วจ้า
มันใหญ่มากครับเจ๊
เอาแล้วหนูมาดูอะไรของเจ๊คะเนี่ย
ดีเว้ย
วินเจ๊โดนลวนลามวิน
อย่าลวนลามเจ๊เลยจ้ะ
ให้วินเรือรามคนเดียวก็พอแล้วครับ
ไอติมแท่งเท่าไหร่
พี่ชายลองมานี่สิ
อยากเลยครับ
นี่เรามีซ้อมไหมคะ
นี่จ้า
มีครับมี
จ้า
ซ้อมอีก3 วันครับ3 วันติด
เอาพี่
ไรข้าล่ะพี่ชายลอง
ทำไม
ซ้อมกับใครอะคะวันนี้
ท่านรู้ไหม
วันนี้พี่ยังหาทีมไม่ได้เลยอันนี้มีไหมซอยทรงซอยซ่าอะไรเงี้ยมีปะ
ไม่ว่างมั้งวันนี้ เดี๋ยวถามปั๊บ
ท่านรู้ไหมพี่ชายรองเขาว่าข้าโดนวะ
โดนอะไร
ถ้าเขามาทวงไอติมข้าคืนล่ะถ้าข้าเผลอกินไปแล้วอ่ะ
แป๊บนึงนะมีคนทักมาแก๊งอะไรวะเนี่ย
เจ๊
เจ๊ก็จะอยู่กับวินนะจ้าแต่เจ๊อยู่ห่างๆกับวินหน่อยให้วินคุยธุระเสร็จก่อนเจ๊ก็จะมาหาวิน เจ๊มาเวลานี้จ้ะประมาณ5 โมง 6 โมงจ้า ใช่จ้ะวันนี้เจ๊มีรี่ด้วยจ้ะ เพื่อนบอกว่ามีรี่ตีกระชับมิตรจ้ะ
ไหมคะกินติมไหมคะ
อยู่ NBA จ้ะ อยู่ NBA จ้ะ ดูเลยนะจ๊ะ เจ๊ไม่ได้ใส่อะจ้ะ เจ๊ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามาจ้ะ ใช่จ้ะ
ขอบคุณครับ
ใช่เหรอเจ๊อยู่ NBA จริงเหรอครับนี่
ใช่จ้ะเจ๊พูดเล่นจ้ะ เจ๊วันนี้เจ๊มิลลี่เจ๊ต้องการกำลังใจจากน้องวินนะจ๊ะ
เจ๊อยู่แก๊งอะไรนะครับ
เจ๊อยู่ลูซิดดีมจ้ะ
อ๋อโอเค โหถ้าได้กำลังใจจากวิน NBA ไปก็น่าจะมีแรงเล่นแล้วใช่ไหมครับเจ๊
ใช่เจ๊น้ำเดินเลยจ้ะ
โอ้โห
ได้มาหก
ได้ครับเจ๊ไงก็สู้ๆนะครับ
จ้าแต่ถ้าเกิดเจ๊ชนะเดี๋ยวเจ๊เอาของขวัญมาฝากนะจ๊ะ
ไม่กินครับ
เอาอะไรมาฝากนะครับ
เอาหัวคนนะจ๊ะเจ๊ตัดหัวคนแล้วมาฝากวินได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้ะเจ๊
โอเค เจ๊มีของแถมให้ด้วยนะ เอาไปหนึ่งจุ๊บ
ไม่ใส่
เฮ้ย
พี่ชายลองทำมานี่ดิ
ครับว่าไงวิน
จบเลยชีวิตข้า
ทำไมเอาวินเป็นไรวะ
ที่เขาบอกข้า ว่าคืนนี้เขา พอเล่น story เสร็จอะแล้วเขาจะคลานมาหาข้าท่านรู้หรือเปล่า
ใช่หรอ
ใช่เขาบอกเขาจะคลานมา
เปิดใจดิน้องโหน้องชายเปิดใจดี
ข้าบอกให้ไอ้เปิดใจอะเปิดได้แต่ข้าไม่อยากเปิดตูด
มึงก็บอกเขาไม่ดีมึงก็คุยดิ มึงก็คุยได้ทุกเรื่องแหละน้องความสัมพันธ์อะแบบคู่รักอะมันไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างปะวะ
โอ้โหพี่ชายน้อง โอ้ข้าซวยว่ะพี่ชายน้อง
คุยอะไรวะ
เย้ยเขาจะคานมาหาข้าท่านรู้หรือเปล่า อ่ะแล้วถ้าถามอ่ะแล้วถ้าเป็นท่านท่านนอนอยู่เงี้ย แล้วเขาคานมาหาท่านอ่ะค่อยๆคานแบบทหารราบอ่ะ
มึงก็ลุกไปแล้ว
คานมาถึงแล้วบอก
มึงก็จะเอ๋เขากลับดิขอคาน
ไอติมนะไอติมนะแล้วท่านจะทำไง
ถ้าขอคานมา
เอาง่ายอะข้าไม่กล้ากินอ่ะตอนนี้ท่านเอาไปไหม
เขามึงหันหน้าไปแล้ว
เอางี้
บอกว่า
งั้นท่าน
เหรอคะ
เอางั้นท่านรับไอติมไปแทนไหมล่ะท่านรับไอติมไปแทนไหมล่ะ
อะไรนะ เจ๊เขาชอบมึงเขาไม่ได้ชอบพี่วิน
เอาเขาจะชอบท่านก็ได้งั้นท่านเอาไอติมไปดิท่านเลขอะไรอ่ะ
ไม่เอามึงเฮ้ยวินพี่ไม่ได้ไป เฮ้ยวินยังไงเนี่ยมึงจะยัดเยียดให้พี่ไปคุยกับคนที่มีเจ้าของนะมันไม่เอาไม่ได้หรอกน้องไม่ใช่สไตล์พี่เว้ย เองคุยกับเขาเองก็คุยไปเลยน้อง
กินไปไหนแล้วนะพี่โป
อยู่นี่ครับวินปรึกษาอยู่ตรงเนี้ยข้างหน้าเนี่ย ปรึกษากับอันนี้ก็ได้เนี่ยอันนี้ก็ปรึกษาได้อันนี้ครับ คือวินมันเปิดใจได้ครับแต่มันบอกว่ามันไม่อยากเปิดอย่างอื่นครับทีนี้พี่ก็บอกว่าความรักอะ
เปิดอะไรอ่ะไม่คือเปิดอย่างอื่นคือเปิดอะไรเหรอคะ
คือข้าเปิดใจได้
กระเป๋าโดเรมอนอะเปิดกระเป๋าโดเรมอน
แต่ข้าไม่อยากเปิดประตูสวรรค์น่ะ
คืออะไรการเปิดประตูสวรรค์คืออะไรล่ะ
เนี่ยอันนี้ก็พี่แนะนำมันไปแล้วว่าความรักอะมันไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างหรอกแค่อยู่ด้วยกันมีความสุขก็พอแล้ว
ก็ใช่ไงทำไมต้องทำอะไรด้วยหรอ
ใช่ วินมันคิดมากครับ เปิดใจได้น้องถ้าวินชอบอะเปิดใจได้เจ๊เขาก็น่ารักนะพี่
ท่านนันนี่ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะข้ายอมเจ็บใจอยู่แล้ว แต่นี้มันไม่ได้เจ็บแค่ใจไงท่านรู้หรือเปล่าใหญ่ข้าต้องพูดอีก
ไม่ได้เจ็บแค่ใจมันคืออะไรล่ะ
โห ไม่เป็นข้าไม่มีใครเข้าใจหรอกเรื่องทั้งหมดมันเป็นเพราะท่านแหละพี่ชายรอง
แล้วมันเจ็บอะไรอีกถ้าไม่ได้เจ็บใจมันต้องเจ็บอะไรด้วยหรอ เจ็บอะไรหรอ
โอ้ข้าไม่อยากจะพูดวะ ท่านเคยยินคำนี้แม่วาล์วเปิดแล้วโลกเปลี่ยนอ่ะข้าพยายามปิดวาล์วอยู่นะอย่าให้ข้าไม่อยากโดนเปิดวาล์วอ่ะ
อะไรคือเปิดวาล์วหรอไม่เข้าใจหรอ จะเปิดวาล์วน้ำทำไมหรอคะ ปกติมันต้องเปิดไว้อยู่แล้วไม่ใช่หรอ
พี่ชายรองทำไมท่านทำกับข้าแบบนี้วะ
พี่จีบกันเหรอครับพี่ พี่ครับ
อะไรนะครับ
สาวเหรอครับพี่
คนไหนครับ
นี่ครับคนนี้อ่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับ
แก๊งครับ
อ๋อพี่อยู่แก๊งอะไรอ่ะพี่
บางบัวทองครับ
อะไรนะครับขออีกทีได้ไหม
บางบัวทองครับ
บางบัวทองครับ
1123บางบัวทองครับ
เข้าด้วยได้ไหมครับพี่
เต็มแล้วครับสล็อตเต็มหรอ
เอาคนไม่รันออกเลยครับผมรัน
มีรอเต็มสล็อตอีก20 กว่าคนครับ
อ๋อแก๊งพี่น่าจะ โหดใช่ไหมพี่
อ๋อไม่ครับไม่ต้องสั่งไม่ต้องส่งตังค์เยอะคนเลยอะเข้าครับ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองครับ
แล้วพี่ชายชื่ออะไรอะครับ
อะไรนะพี่
พี่ชายชื่ออะไรนะครับ ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อโฟกัสนะครับ ทำไมเหรอพี่
เอาเปล่าครับ
หรือว่าพี่วินอยากเปิดประตูสวรรค์พี่โฟกัสเหรอ
ไม่ใช่ แต่นี่มานี่
พี่อยากเอาผมใช่ปะกลางถนนเลยปะเอาวะมา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อะไรครับคืออะไรเหรอพี่โปหนูงง
พี่ก็บอกแล้วว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปคุยกับทุกคนนะนี่ไม่ใช่ทุกคนที่จะคุยได้อะนี่
คือแล้วนี่พี่ชายเราไม่หาเรื่องข้านี่
อ้าวเหรอ
ไม่จะใส่ข้านี่
เข้าใจหรอ
อันนี้มันเป็นกระเป๋าโดเรมอนครับมันจะมีแค่โดเรมอนเท่านั้นที่จะได้คุยกับโดมิตะครับอันนี้เราเป็นคนนอกเราอย่าไปคุยเลยพี่ยังไม่คุยเลย
โอเค
ปล่อยไปปล่อยไปแล้วแต่วินอ่ะน้องพี่ก็บอกวินคนเดียวพอ
ได้ เอาเป็นว่าปิดวาล์วไว้ก่อนเนาะ
ไม่อยู่ที่ความรู้สึกวินอ่ะวินคุยได้ครับถ้าวินชอบไม่เป็นไรครับแต่เจ๊เขาน่ารักนะเขาดูมีใจนะ
โอ้
ความรักมันไม่จำกัดเพศหรอกนะคะ
พูดไปน้อง
ก็เรารักกันก็พอเนาะ
ท่านฟังข้าดีนะท่านอันนี้ คือตอนข้าเกิดมามันมีคนตั้งวาล์วให้ข้าแล้วแล้วก็ปิดวาล์วแล้วน่ะข้าไม่อยากโดนเปิดวาล์วอ่ะท่านพอเข้าใจข้าใช่ไหม
หนูไม่เข้าใจอะไรคือตั้งวาล์วปิดวาล์วหนูไม่เข้าใจมันหมายความว่ายังไงหนูงง
ท่านคิดดูดิถ้าข้าเปิดวาล์วทีโลกเปลี่ยนเลยนะข้าบอกก่อนนะเดี๋ยวเจ้าโตขึ้นเจ้าก็จะรู้เองท่านอันนี้
อันนี้ตอนนี้อายุเท่าไหร่อะน้อง
อายุ10 ขวบครับ
โอ้ยอีก10 ปีอ่ะกว่าจะโตอ่ะอีกนานอ่ะวิน
พี่ชายลองแล้วสุดวันนี้เราซ้อมกับใครนี่
วันนี้ได้ซ้อมกับเทียน่าจะ
ใช่เหรอ
น่าจะเดี๋ยว
หนูไม่อยากซ้อมกับเขาหรอก
อะไรนะ
หนูไม่อยากซ้อมกับเขาหรอก
ฮัลโหลเพื่อนวิลลี่ได้ยินปะ
ว่าไงเพื่อน
แล้วสรุปวันนี้ซ้อมกับใครเพื่อน
เทียนัดมา
ชัวร์ใช่ไหมชัวร์ใช่ไหม
เออ
โอเคโอเคเพื่อน
แต่นายโดนระเบิดรูสวรรค์อะไรวะ
ฮะไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่เพื่อน
อันนี้โทรมาบอกว่าวินจะระเบิดรูสวรรค์นายอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนเข้าใจผิดผมบอกแล้วว่าอย่าไปฟังอันนี้ผมบอกแล้วใช่ไหมผมบอกนายแล้วใช่ไหม
แล้วทำไมถึงไม่ให้ฟังอันนี้
อันนี้ครับเมื่อกี้พี่คุยกับวิลลี่วิลลี่บอกว่าพี่จะโดนระเบิดรูสวรรค์คืออะไรครับอันนี้ อันนี้พี่พูดอะไรทำไมวิลลี่พูดแบบนั้นกับพี่เนี่ยภาพลักษณ์พี่เสียหมดอันนี้
ฮะ
ไอ้วินเคลียร์ดิวินภาพลักษณ์กูเสียหมดเลยว่ะน้องเคลียร์กับอันนี้หน่อยวิน
ท่านอันนี้
วินเคลียร์ดิ
ข้าบอกว่าไง
อะไรคือระเบิดรูสวรรค์คืออะไรอ่ะ
ท่านไปบอกพี่ชายรองวิลลี่อย่างนั้นเหรอ
หนูแค่บอกว่าพี่วิน
ว่าละพี่ว่าแล้วพี่ว่าแล้วว่าอันนี้จะพูดพี่ว่าแล้ววินพี่ว่าแล้วพี่ว่าแล้ววินอันนี้ต้องพูดแบบนี้วิน
พี่โปโล
เขาบอกท่านว่าไง
อันนี้ยังไม่เข้าใจเลย
เขาบอกฉันว่าไงมันไม่ใช่กับพี่ชายน้องโปโล
ก็พี่วินพูดอ่ะงั้นพี่
อ้าว
เปิดบ้าล่ะพี่เปิดบ้าล่ะ
อ้าว
เนี่ยผมให้พี่เปิดผมอะไรสักอย่างงง
เดี๋ยวข้ามาข้าขอไปรีโหลดอาหารก่อน
อันนี้น้องแต่ว่า เวลาอันนี้จะพูดอะไรอันนี้ต้องถามไอวินก่อนนะอันนี้อย่ารีบพูดนะเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก เดี๋ยวภาพลักษณ์พี่เสีย
ยังมีอยู่อีกเหรอคะ
มีอยู่ครับ
ฮะ
มีครับดีแล้วที่บอกแค่วิลลี่คนเดียว
หนูบอกทั้งในวอลเลย
ท่านอันนี่เขาบอกว่าไง
ว่าอะไร
มันไม่ใช่งั้นจ้า
มันไม่ใช่อะไรหรอ
คือถ้าที่ข้าคุยอะ ข้าไม่ได้หมายถึงพี่ชายรองโปโลข้าหมายถึงเจ๊เขา
อันนี้รู้แหละตั้งแต่วันนั้นที่พี่วินกับพี่โปโลทะเลาะกันก็เลยทำให้รู้ใจตัวเองกันใช่ไหมล่ะ อันนี้รู้แล้วแหละแต่ว่าเรื่องนี้มันจะใหญ่เกินควบคุมนะพี่โปโลกับพี่วิน มันจะกลายเป็นรักสี่ห้าเศร้าเลยนะ
อันนี้
พี่โปเขาห้ามใช้ปืน
ใช้ได้พี่ใช้ได้
เขาห้ามใช้
มันใช้ได้
เขาห้ามใช้ ห้ามใช้ โดนแน่
ไม่โดนหรอก
โดนแน่
ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนแน่
ไม่โดนไม่โดนจะโดนอะไรไม่ได้เอาไปยิงใครอันนี้พี่ไม่ได้ไปยิงใคร
เมื่อกี้พี่โปยิงหนูโดน
ยิงอันนี้พี่ไม่ได้ยิงคนอื่น
เขาห้ามใช้
พี่ยิงอันนี้ไงพี่ไม่ได้ยิงคนอื่น
โดนแน่
ไม่โดน
ยิงอันนี้ก็โดนแน่
ไม่โดนพี่ไม่ได้ไปยิงคนอื่น อันนี้จะฟ้องเหรออันนี้ไม่ฟ้องหรอกถูกปะล่ะ
ใช่ฟ้อง
ไม่ฟ้องหรอก
เปิด ticket แป๊บ
อย่า
แป๊บนึงนะหนูเปิด ticket แป๊บ
อย่า ก็อันนี้พูดไม่รู้เรื่องอ่ะอันนี้
ใช่
อ่ะวินเคลียร์ดิวิน
ข้าบอกท่านว่าไงท่าน
อันนี้สื่อสารผิดยับเลยเว้ยวินเคลียร์ดิน้องชายพี่
ท่านจงให้ ไม่ใช่ อย่าไอ ticket อย่าไปเปิด และวาล์วกับประตูสวรรค์ข้าก็จะไม่เปิด เอาเป็นว่าท่านอันนี่กับข้ากับพี่ชายรองโปโลเราไม่มีอะไรกัน ท่านเข้าใจไหม
ดีมาก
เดี๋ยวก่อนเปิด ticket พิมพ์อธิบายดู
วิน คุยกับน้อง
ถ้าท่านบอกคือท่านไม่รักพวกเรานะท่านอันนี้
ถูก
ท่านเข้าใจใช่ไหม
ลัมเบอร์แมนใครวะ เฮ้ย ฮัลโหล หรอ ได้ยินไหม
ครับ
เฮ้ยเยสเอาดี เอาดีน้องชาย จริงไหมเนี่ย
จริงครับ
เยสอยู่ไหนออกมาดิเร็ว
ๆไม่แมนครับ
ออกมาดิเร็วๆมีอะไรจะคุยเร็ว
ผมไม่เป็นครับ
ไม่เห็นกล้องดำกล้องดำ มาปิดเลย
ผมลืมเปลี่ยนกล้องใหม่ทำโทรศัพท์ร่วงซื้อ
โอเคมีคนจะคุยด้วยเนี่ยมีคนจะคุยด้วยเต็มเลยอยู่ไหนมาดิมาดิ ออกมา
ไม่มีรถอ่ะ
ออกมาเดี๋ยวไปรับออกมาส่งจีมาเดี๋ยวไปรับ
ใครอ่ะพี่ชายรอง
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์ เอ็งก็น่าจะรู้จักวิน
ใครอ่ะ
ไม่ตกอีกแล้วครับมีใครสนใจสปอนเซอร์ไปไหม
ใครอ่ะ
อันนี้พี่มีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์อันนี้
แอดมินเดี๋ยวแป๊บนึงนะแอดมินเขากำลังตรวจสอบ overlay แป๊บ
ตรวจสอบอะไรตรวจสอบอะไร
เขาบอกว่าไง
มีน้องปะ พี่มีรถพาพี่ไปพาหน่อยน้อง
ได้พี่ชายรอง